วิ่งไกลสบายสบายเครื่องดีมากแรง น้ำหมุนเวียนปกติความร้อนปกติครับคันนี้ โอ้ ขายดีนะครับเนี่ย โอ้รถครับรถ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 โอ้ นี่นะครับ ผมบอกเลยใครซื้อไปนะครับ โคตรโชคดี สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับเชษฐ์ออโต้คาร์ อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ วันนี้มีรถกระบะเข้าไร่เข้าสวนครับ มิตซูบิชิ แอล สองร้อย Aero Body ตัวนี้เครื่องเทอร์โบโรงงานครับ สีสันโดยรอบนะครับ นะครับสีสันพอใช้ได้ครับ สันนะครับ อันนี้ จะมีเป็นพองๆหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ สีสันโดยรอบครับ ไม่สวย แล้วก็ไม่ขี้เหร่ อยู่ในระดับกลางๆรถได้บางนะครับ บางมาก นะครับ นี่ครับ ได้ล้อแม็ก สวยๆเลย หนึ่งชุด ครับ นี่ครับภายใน สวยงามมากครับภายใน สีฟ้า เบาะสวยไม่ขาดนะครับแผงประตูสวย ไมล์คันนี้สองแสนเจ็ดหมื่น ครับ แอร์เย็นครับคันนี้ สวยมากครับ ห้องผู้โดยสารเบาะไม่ขาดนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่ครับ ไปดูนะครับ หมุนเวียนปกติความร้อนปกติครับคันนี้ วิ่งไกลสบายสบายเครื่องดีมากแรง เดี๋ยวผมจะพาไปขับขี่ดูนะครับคันนี้นะครับ ขับขี่ดีครับ เข้าไร่เข้าสวนผู้รับเหมา ต้องรุ่นนี้เลยครับ ครับ เอามาพามาชม การขับขี่ รถกระบะ มิตซูบิชิ แอล สองร้อย Aero Body Cyclone เครื่องเทอร์โบโรงงานนะครับ เป็นไงครับ ภายในเรา นุ่มๆเงียบๆคันนี้ขี่ดีมากครับ ขี่ดี พร้อม ทำมาหากินเลยครับ เข้าไร่เข้าสวน รับเหมา ต่างๆนะครับ รับส่งคนงานเด็กนักเรียนไปตลาดได้หมดครับ ช่วงล่างดีครับผม อันนี้ นะครับเดี๋ยวจะพาเหยียบนะครับเครื่องเทอร์โบ พลังเทอร์โบเป็นยังไงนะครับ แอล สองร้อย Aero Body Turbo นะครับ นะครับกับช่วงล่างของเขา โอ้ ไอ้นี่อีกนะครับเนี่ย โอ้รถครับรถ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 โอ้โห นี่นะครับ ผมบอกเลยใครซื้อไปนะครับ โคตรโชคดี วิ่งโอ้โหสุดๆเลยครับคันนี้ นะครับหรือใครชอบเอาไปแบบตัดทำเป็นรถยกนะครับเนี่ยโอ้โห ที่สุดแล้วครับ มิตซูบิชิ แอโร่ นะครับ สนใจนะครับสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สาม พิเชษฐ์ออโต้คาร์ครับผม ฝากเพจ Facebook ด้วยนะครับพิเชษฐ์ออโต้คาร์ YouTube ก็พิเชษออโต้คาร์ครับ ครับผมเรา จะ คัดรถกระบะ สวยๆนะครับ มาขายอยู่เรื่อยๆนะครับผม ลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ จะได้ happy นะครับ รถทุกคันเรา ซื้อมาด้วยความตั้งใจครับ คัดสรรมาอย่างดี ซื้อมานี่หลงรักทุกคันครับสภาพรถ ช่วงล่างดีๆเครื่องดีๆ พร้อมทำมาหากินได้นะครับผม ครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับ